สวัสดีครับ เอฟ ซี ต่ายหมากฮอส คลิปนี้เป็นการแข่งขันหมากฮอส eSports รอบแปดคนสุดท้ายนะครับ ระหว่างเซียนโบ้พบเซียนสุรชาติ เซียนสุรชาตินะครับเดินก่อน เป็นแต้มมาตรฐานพบมุมคู่ตรงนี้หมากคว่ำมีชื่อเรียกว่าหมากหม้อกาแฟนะครับ เป็นแต้มโบราณ ไม่ค่อยเห็นใครเดินนะครับ เพราะว่าปลายกระดานเป็นรองครับทรงนี้ ดูครับ หมากหงายจะเป็นต่อ ต้องหนีให้ถูก ต้องเข้าตาหนึ่งแล้วออกเบี้ยตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาฮอตมากด ต้องหนีให้ถูกทุกจุดครับ ซึ่งเซียนสุรชาตินะครับทำได้ดีมาก กระดานที่หนึ่งเสมอกัน กระดานที่สองเซียนโบ้เดินก่อนบ้างครับเซียนสุรชาติเล่นมุมคู่เซียนโบ้พุ่งเข้ามาเลยครับ เป็นหมากพุ่งหัวหมากพุ่งหัวถ้าฝั่งเดินหลังรับดีๆนะครับ หมากพุ่งหัวจะเป็นรองหน่อยนึงครับ ซึ่งเซียนสุรชาตินะครับ รับแบบนี้ได้เปรียบครับปลายกระดาน แต่เซียนโบ้ก็แม่นนะครับหมากหงายดูได้เปรียบนิดๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ครับ กระดานที่สองก็เสมอกันครับ ก็ถือว่าเดินกันได้สนุกครับ กระดานที่สาม น่าจะเกิดการค้างครับ เน็ตมีปัญหา ตรงนี้ต้องสร้างห้องเล่นใหม่นะครับ ตัดเข้ามาครับกระดานที่สาม เสมอกันครับ ไม่เห็นเลยครับว่าเล่นรูปอะไรกัน กระดานที่สี่ซินโบเดินก่อนครับ เป็นหมากอีปุ้มตัดข้างพบสามตัวเรียง แล้วก็แปลงเป็นตัวทีครับ เซียนสุรชาติเล่นแต้มนี้นะครับ สิบ สิบสี่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ คนเล่นแต้มนี้ รับด้วยจระเข้เลยครับ จังหวะนี้เซียนสุรชาติมีจังหวะทิ้งล่มนะครับ โดยเดิน เก้าสิบสาม ให้กินนะครับตรงนี้ เข้าฮอตก่อนแล้วก็มาจับกินคืนได้ครับ เพื่อนๆดูจังหวะต่อไปนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เซียนสุรชาติลากฮอตมาตานี้ทำให้เซียนโบเอาฮอตมากัน เพื่อนๆไปดูจุดนี้นะครับ ถ้าเซียนสุรชาติเอาฮอตไปตา สามสิบสอง นะครับ ดูว่าเซียนโบจะเป็นรองครับ เซียนสุรชาติมาพูดให้ฟังนะครับเสียดายตรงจุดนี้ ถึงตรงนี้ก็เสมอกันไปครับ กระดานที่ห้าครับ กระดานที่ห้าก็ เล่นรูปเดิมครับเป็นหมาก หม้อกาแฟครับ แล้วก็เสมอกันไป เซียนสุรชาติเป็นใครนะครับบางคนไม่รู้ครับ เซียนสุรชาตินี่มือเก่าครับเล่นมานาน ดีกรีก็ แชมป์ หมากฮอส ดอท คอม นะครับ รุ่นแรกๆฝีมือไม่ธรรมดาครับ น่าจะเล่นมาก่อนเซียนโบ้ด้วยครับ เล่นก่อนผมด้วยครับ เสมอกันห้ากระดานรวดเลยครับเข้าสู่กระดานที่หกครับ กระดานสุดท้าย ถ้ายังเสมอกันก็ต้องมี การเล่นพิเศษครับ ต่อเสมอเป็นแพ้ เป็นมาตรฐานพบ มุมคู่ครับ มีโอกาสนะครับเสมอกันครับกระดานนี้ ถ้าเสมอต้องไปเล่นกติกาพิเศษต่อเสมอเป็นแพ้นะครับ เดินก่อนต่อเสมอเป็นแพ้สองกระดานเดินหลัง ต่อเสมอเป็นแพ้สองกระดานนะครับ ผัดกัน ครับ จบหกกระดาน ทั้งคู่เสมอกัน ต้องไปเล่นพิเศษ ก็เอาไว้รับชม ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สนุกมากครับคู่นี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ รอคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ